ขอต้อนรับท่านผู้ชมอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรม พุทธศิขีนะครับ บ้านดงโชคหมู่1ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ ตอนนี้เจ้าที่บูรการมาหลายหน่วยงานนะครับ ผู้กำกับสภ.เมืองนครพนมครับพันตำรวจเอกนะครับณัฐวิทย์ลาดแก้ว ก็คุณสมรักยกน้อยวงในอำเภอเมืองนครพนมนะครับพันตำรวจโทคำดีเฮียงบุญนะครับ แล้วก็ ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดนครพนมนะครับมีท่านผู้กำกับสภ.เมืองนครพนมนะครับ ก็ พันตำรวจเอกจตุรงค์มหินทโชคนะครับผู้กำกับสืบสวนสภ.เมืองนครพนมครับเตรียมนำหมายจับนะครับ มาจับกุมแม่ชีอิสรีครับ เจ้าสำนักปฏิบัติธรรม สำนัก นี่ก็เจ้าที่ตำรวจมา ร่วม200ชีวิตนะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากสำนักปฏิบัติธรรมวิปัสสนาพุทธสิกขีนะครับ บ้านดงโชคหมู่1ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ก็เจ้าที่ตำรวจมากันเยอะนะครับ ก็มีพระวิญญากรนะครับ เจ้าคณะปกครองสงฆ์ของอำเภอเมืองนครพนมนะครับนี่เป็นบรรยากาศอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรม รถเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาจากสภ.กุดตะไก้จากสภ.เมืองนครพนมครับ แล้วก็จากสำนักพระพุทธศาสนานะครับ มาค่อนข้างกันเยอะนะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ให้นัดเป็นผ่านยัง
การนำหมายสารเข้าจับกุมแม่ชีอิสรีครับนี่ก็ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนานะครับ ระหว่างเดินทางเข้านะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ จากสำนักปฏิบัติธรรมบ้าน วิปัสสนาบ้านดงโชค หมู่1ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเจ้าหน้าที่ร่วม100ชีวิตนะครับ ก็ เตรียมอยู่ระหว่างนำหมายสารเข้าจับกุม แม่ชีอิสรีครับ ที่อ้างตนว่าเป็น พระอรหันต์นะครับ สื่อสารกับพระอรหันต์ได้นะครับ ก็มีว่าที่ร้อยตรีจุลสันนะครับ พันธวิอาจครับ ผู้ในการสำนักพระพุทธศาสนานะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ543ท่านนะครับ การจับกุมแม่ชีครับที่หลอกลวงต้มตุ๋นฉ้อโกงนะครับ มีผู้เสียหายหลายสิบรายเป็นเงินหลายล้านบาทนะครับ ตรงนี้ มีทางเจ้าที่ชุดสืบสวน จากภูธรจังหวัดนครพนมนำโดยพันตำรวจเอกจตุรงค์มหินทโชตินะครับ เจ้าที่ฝ่ายปกครองนำโดยคุณสมรักยกน้อยวงครับ โดยการอำนวยการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมคุณไกรสรกองฉลาด เจ้าที่จากสภ.กุดตะไก้ครับนำโดยพันตำรวจโทดมฤทธิ์ศรีพินเพาะนะครับ สารวัตรใหญ่สภ.กุดตะไก้นะครับเจ้าของพื้นที่ที่มีผู้เสียหายไป แจ้งความร้องทุกข์นะครับก็คือผู้กำกับสภ.เมืองนครพนมครับพันตำรวจโทณัฐวิทย์ลาดแก้ว ก็มีพระสงฆ์พระวิทยากรพระผู้ปกครอง คณะสงฆ์ของอำเภอเมืองนครพนมเพราะว่าที่ภายในมีพระสงฆ์ด้วยหนึ่งรูปนะครับก็จะมาบอกกล่าวตักเตือนนะครับว่าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ มีความล่อแหลมว่าเป็นลัทธิใหม่หรือไม่นะครับ ครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับพระคุณเจ้าครับวันนี้มีพระสงฆ์อยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ด้วยนะครับ ครับ นี่ครับมาทำอะไรครับวันนี้ครับพระคุณเจ้าครับ
นิมนต์ท่านไปคุยกันสักหน่อย
นิมนต์ไปคุยกันเนาะเห็นบอกว่ามาจากนครสวรรค์นะครับนิมนต์ไปพูดคุยเนาะ ครับ
สำนักพุทธครับ หลวงพ่อครับ
หลวงพ่อครับนิมนต์ครับ
ท่านผอครับ
ผอ.สำนักพุทธแล้ว สำหรับผอ.สำนักพุทธศาสนาว่าที่ร้อยตรีจุลสันนะครับพันอินอาจนะครับ อยู่ตรงนี้ท่านผอ.ครับเชิญครับผอ.สำนักพุทธครับ เชิญตรงนู้นครับนี่เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเตรียมนำหมายสารเข้าจับกุมนะครับแม่ชี อิสรีนะครับเบื้องต้นทราบชื่อยังไม่ทราบนามสกุลครับก็แม่ชีอิสรีนะครับยังไม่ทราบอายุครับเป็นเจ้าสำนักวิปัสสนาปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ
เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ ผู้ปฏิบัติทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าทำการตรวจค้นนะครับนะฮะที่บ้านเลขที่210หมู่1นะครับตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะฮะ ก็เดี๋ยวขอ ทุกท่านที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่จำเป็นขออนุญาตอย่าเข้าไปในสถานที่ ส่วนบุคคลนะครับนะฮะผมขออนุญาตถ้าเผื่อว่าท่านจะทำ ข่าวหรือทำอะไรขอให้อนุญาตทำด้านนอกนะครับนะเดี๋ยวส่วนภาพข่าวหรืออะไรต่างๆนี้อาจจะมีทีมงานในการถ่ายวิดีโอข้างในเพราะว่าหากมี การเขาเรียกว่าการโต้แย้งนะครับหรือทรัพย์สินอะไรต่างๆเสียหายแล้วเนี่ยผู้ที่ปฏิบัติตามหมายจะต้องรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับนะฮะถ้าไม่จะ นั่นขออนุญาตท่านทำข่าวด้านนอกซูมไม่ได้นะครับนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับตอนนี้
ก็เป็นคำชี้แจงจากพันตำรวจโท
ผมจะให้ท่านได้เห็นได้
จตุรงค์มหินทโชตินะครับ
ทุกท่านได้ซูมหมายก่อนนะครับนะฮะเผื่อท่านจะได้ทำข่าวนะครับ
ครับ สักครู่นะครับถือไว้ก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับพี่เก่งแป๊บนึงครับ นี่เป็นการโชว์แสดงหมายศาลจังหวัดนครพนม
ครับเป็นหมายค้นนะครับ
เป็นหมายศาลจังหวัดนครพนมครับเพื่อจะจับกุมแม่ชีอิสรีครับเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมนะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุด นี่ก็เป็นบรรยากาศกองทัพของสื่อมวลชนนะครับมาปักหลักรอทำข่าวที่นี่ครับจากหลากหลายสำนักนะครับ
ครับ โอเคครับพระนะฮะโอเคครับนิมนต์ครับ
เป็นบรรยากาศนะครับ ก็บูรณาการหลายหน่วยงานครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจาก กองสืบนะครับภูธรจังหวัดนครพนมนะครับพระวิญญาธิกรนะครับเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ครับฝ่ายปกครองของอำเภอเมืองนครพนมครับผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน ในตำบลหนองญาติทุกหมู่บ้านนะครับ
เขาไม่เปิดหรือเปล่า
เป็นกองทัพเจ้าที่ตำรวจนะครับ ทางสภ.เมืองนครพนมนะครับบูรณาการร่วมกันนะครับ
ครับผมบอกแล้วฮะเฉพาะ
ได้ได้ได้
สันติ ได้ครับได้ครับนะฮะ ก็เดี๋ยวเชิญท่านนี้นะฮะก็ขออนุญาตนะครับท่านเป็นตัวแทนของสำนัก ที่นี่นะฮะบ้านเลขที่210นะครับนะฮะผมพันตำรวจเอกจตุรงค์ มจิโชตินะครับ ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมนะครับนะฮะเป็นผู้ปฏิบัติตามหมายค้นของศาลจังหวัดนครพนมที่คควาย 181/2564 ลงวันที่ 27 เมษายน 2564 นะครับเพื่อทำการนะครับเข้าตรวจค้นนะครับในบ้านเลขที่ 210 หมู่ที่ 1 ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมนะฮะ ครับนะฮะโดยมีนายอมรชำนาญปิยชัยเป็นเจ้าบ้านและมีนางสาวอิสรี นะครับอินทชยาเป็นผู้พักอาศัยซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับของจังหวัดศาลจังหวัดนครพนมที่จอจาน 44/2564 ลงวันที่ 27 เมษายน 2564 นะครับนะฮะก็ขออนุญาตเข้าไปทำการตรวจค้นแล้วก็ ขออนุญาตทำการจับกุมบุคคลตามหมายจับที่ศาลจังหวัดนครพนมได้ออกไว้นะครับนะฮะก็ขออนุญาตกราบนมัสการนะครับแล้วก็ขออนุญาต นิมนต์ที่ได้นำพอดีมีท่าน เลขาท่านเจ้าคณะ อำเภอท่านจะมาด้วยนะฮะก็เดี๋ยวคงจะในส่วนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับครับผมก็คงไม่มีอะไรครับ สื่อมวลชนจะอยู่ด้านนอก
คือให้สื่อมวลชนแล้วก็ให้
นะครับ
คุณตำรวจเข้าไปข้างในด้วย
ใช่ครับก็เฉพาะตำรวจนะสื่อมวลชนก็อยู่ข้างนอกนะ
คืออย่างนี้ดีกว่าแล้วก็คือจะไม่เปิดคือจะไม่ขอเปิดประตูนะแล้วขอเดินเลาะตรงนี้ไปได้ไหม
อ๋อ ได้ครับได้ครับ
เพื่อไม่จะได้ไม่เข้าไปความวุ่นวาย
ได้โอเคครับได้ครับ
ครับ มาแล้วครับกองทัพสื่อมวลชนนะครับกับกองทัพเจ้าที่ตำรวจนะครับฝ่ายปกครองครับพระวิญญาธิกรนะครับเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ครับเจ้าที่ตำรวจหญิงจากสภ.เมืองนมจากสภ.พุทธใกล้นะครับ
นิมนต์ฮะนิมนต์
เข้าตรวจสอบสำนัก วิปัสสนากรรมฐานนะครับ ก็เป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะครับไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปนะครับโดยเฉพาะเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับภายในหอวิหารพระพุทธเจ้า5พระองค์ครับ เราไปตรวจสอบด้วยกันนะครับท่านชม 1,464 ท่านอย่าหนีไปไหนนะครับ
ถอยก่อนครับ
ไปนู่นนะครับ ชมครับเป็นกองทัพนะครับ
เรา
ชูมอง เดี๋ยวนะเจี๊ยบเข้าไป
เจ้าที่ เดินไปตรวจสอบนะครับก็ เป็นบรรยากาศนะครับการตรวจค้นนะครับนำหมายศาลเข้าจับกุมบริเวณ ภายในสำนักสงฆ์นะครับ สำนักปฏิบัติธรรม พุทธสิกขีนะครับบ้านดงโชคหมู่1ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ เจ้าที่นำหมายศาลของจังหวัดนครพนม หลังจากที่พนักงานสอบสวนนะครับสอบปากคำผู้เสียหายที่ อ้างว่าถูกเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมและแก๊งต้มตุ๋นของสำนักปฏิบัติธรรมรายนี้นะครับ ก็รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายศาลจากศาลจังหวัดนครพนมนะครับเข้าตรวจค้นนะครับก็มีพระสงฆ์1รูปแม่ชี2รูปนะครับ ก็อยู่ระหว่างเจ้าที่เข้าไปตรวจค้นแต่ ทาง สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปด้านในโดยอ้างว่าเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ ก็มีเจ้าที่ตำรวจนะครับกองทัพสื่อมวลชนนะครับมาปักหลักกันที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับก็มีฝ่ายปกครองของอำเภอเมืองนครพนมนำโดยคุณสมรักยกน้อยวงครับโดยการดำเนินการโดยคุณไกรสรกองฉลาดนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ก็ สำนักพระพุทธศาสนาครับนำโดยว่าที่ร้อยตรีจุลสันพันอินอาจนะครับผอ.สำนักพุทธนะครับก็นำเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองนะครับและทางอส.มาปักหลัก เพื่อจะนำหมายศาล เข้า ผู้ ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครพนม และผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ผู้ที่ถือหมายศาลมาก็คือพันตำรวจเอกจัตุรงค์มหินตโชตินะครับผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดนครพนม เราแอดมินก็คงยังปักหลักรออยู่ที่นี่ขอบคุณนะครับคุณนาโคกนะครับปากกลางส่งดาวให้แอดมิน45ดวงขอบคุณท่านผู้ชม 1,702 ท่านนะครับ ยังคงปักหลักอยู่ที่ สำนัก ปฏิบัติธรรมวิปัสสนาพุทธสิกขี